เราปรับโหมดไม่เบลอได้ปะวะ
ไหนเอาพี่จะทำยังไงเอาถ่ายใหม่เอา feel มันได้แล้วเอา
จะให้ลุงขึ้นขอขวด
ไหนพี่จะให้ลุงยังไงเอา จะถ่ายลุง
แม่
พี่จิ้มข้างหลังดิถ้าพี่จะให้โฟกัสข้างหลังอ่ะ พี่ จิ้มที่เอาพี่เอาตั้งที่ขวดเบียร์ดิ เอาขึ้นไปอีก แล้วพี่จะถ่ายลุงอ่ะพี่จิ้มบนฟ้าเลยเอานิ้วจิ้มไป มันโฟกัสไหมล่ะ
ได้ มันได้รุ่นนี้ไม่ได้
อ๋อ
เอาแค่คอขวดแล้วกันนะ
เอาจัดไป ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราเดินทางมาเกี่ยวข้าวนาเพื่อนใหม่นะครับนาเพื่อนผม ที่ผมเอาข้าวปลูกมาฝากเขา วันนี้เพื่อนผมซื้อ ก็ใส่มาให้ครับนู่นคารถอยู่ นี่ครับ เดี๋ยวคาด้าจอดรอเทข้าวปลูกก่อน ข้าวเราเองนี่แหละ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวเราลุยกันเลย ข้าวเป็นข้าวหอมนะครับ เนี่ย หอม ไม่น่าจะใช่เบอร์20แต่ก็คือหอมพวงอะไรครับมันจะมีเบอร์5เบอร์8อะไรเห็นเขาว่ากันนะ นี่นะครับดูเมล็ด นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้ เม็ดเขาจะสั้นอ้วนนะฮะกินนิ่มครับข้าวพวกนี้เป็นข้าวกอขอนะครับ ไปครับลงแล้วเดี๋ยวรอคันนี้เดี๋ยวจอดรอเพื่อนผมมา เอาข้าวใส่ ครับมาแล้วครับนี่ พี่ไม่เรียก สวยคลิป ไปครับเดี๋ยวเขาไปชั่งว่าได้เท่าไหร่เรากลับมาประมาณ50น่าจะได้นะ ไปครับเดี๋ยวไว้ลุยเกี่ยวกันเลยนี่ครับอยู่หลังโรงไฟฟ้าเลยครับ กระทงนี้เป็นหอมทวีครับ นี่ฮะรวงเขาจะจี๊กว่าเนี่ย หูดีเนี่ยนี่ แน่นบึ๊บ หอมทวีหอมทวีใช่ไหม
แน่นปึ๊บไปมั่ง
แน่นบึ๊บเลยเนาะ เขาดีจริงเนี่ย
หวานได้ใจเลย
นี่ครับ ต้นว่าเอาเรื่อง นี่ครับความหนาไม่ต้องพูดถึง สุดๆ ต้นมันปล่อยนะครับเนี่ยดูต้นน้อยๆๆ เสิร์ฟเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ มับ กาแฟกาแฟ นี่ครับจ่าบอมโหดนะเกี่ยวแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ก็เกียร์หนึ่งไปแล้ว ข้าวดีครับดูดิเนี่ยเป็นแผ่นเลยนะ
ไป
อะไรเอ้า
โอ
เฮ้ย
้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลัวไงเนี่ย
สิงสิง
กลัวมึงอะแหละ
นี่กลัว
ถ้าคนเหนือเนี่ยเนาะ
ไปขวาหางแล้วพี่ยิ้มอ่ะ
ฮะ
ขวาหางแล้ว
หัวหาใส่กระทิงขัดเลยเนาะ
ง่า
มาแล้วครับ
สมบุกสมบัน
หกล้อ อ๋อกลับลำตรงนั้น
มันโดนกินยัง อะไร ยัง
ไม่ค่อยอดแล้วนะเรือ
แหมยังไม่ได้กินเลย
โอ้
บอกไม่ค่อยอด
ย
แหม
แหมดูพุงก่อน
เจียมเบรกก่อนเลย้อะ
โอ
เมื่อกี้จะไปเหวี่ยงให้แล้วกลัวไม่ถูกใจไง
นี่
<laughs>
ชอบแล้วที่มันสีเขียวนั่นน่ะ
มาแล้วโบกรถดิเดี๋ยวเขาถอยร่นไปแล้วเหนื่อยแล้วนะ
แต่ถ้าไอ้
มาเลยครับ
นั้นเขียวไม่เอาอีก
เขาช่วงสั้นแคบเหมาะกับทางเลยโอ้โหแปะนะ
โตแล้ว
87 วันที่เก็บเกี่ยวอยู่เนี่ย โอ้โหมีลินดา นี่ครับนาเพื่อนผมเองครับนาเพื่อนใหม่เพื่อนสมัยเรียนเทคนิคครับ นี่ไปเรียนเทคนิคก็ได้เพื่อนจากเทคนิคมาอยู่2 คน ที่เราเรียกว่าเพื่อนได้อะ ได้หมดอะทุกแบบเราเดือดร้อนคือตรงไหนอะไรอะ แต่ไม่มีเรื่องเงินนะเราไม่ได้พูดเรื่องเงินเรื่องแบบเราประพฤติดีต่อกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ย โคตรเลยไม่รู้ดิส่วนตัวเรา ผมคบใครผมไม่เอาเรื่องเงินไปเรื่องเดือดร้อน ไม่มีอย่างอื่นเราได้หมด อ่ะ นะครับเดี๋ยวเขาไปขายก่อนถึงข้าวโคตรดีอะ87 วัน ที่เกี่ยวเนี่ยนะ ดีจ้าตะนุ่นเต็มเกี่ยวแล้ว สีอุ้มเลยวะ เฮ้ย เกี่ยวน้อง ไหนอะ อ๋อได้ไปเกี่ยวเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวแล้วนะ เดี๋ยวเกี่ยวแล้วนะ แก่งซะด้วย นี่ราคาดีสุดที่นี่เท่าไหร่สวยๆอะ
600 6
ดีที่สุดอะนะ โอ้ ดีที่สุดที่นี่ 7,600สหกรณ์เหรอพี่
บาทอะ
อ๋อตะปานพ่อค้า กดยับ หว่านปุ๋ยไปไร่ละลูก คึมๆแล้วเขาบอกฝนเข้านะ เดี๋ยวรอฟังราคาครับ นะครับ
ไอ้ตัวนี่ไม่ยอมไปเอาคนแล้วบอกแถวใครแถวมัน แน่ไร ไม่ยอมไปเอาด้วย
นะครับเดี๋ยวรอฟังราคานะครับเที่ยวนี้เดี๋ยวเขาต้องมาอีก สวยที่สุด 7,600 นะครับสำหรับที่นี่ โซน เอาไปขายแล้ว ไม่ค่าข้าวเขาอยู่ตรงไหนวะ หน้ากรป่ะ หน้ากรบางจาก นี่นะ รวงเป็นรวงเลยอะ ปึก โอ้ โหอีกแล้วนะครับ นุ่นไปมีแก้วนุ่น แต่เรื่องที่อุ้มแล้วไหมเนี่ย ข้าวโคตรดีอะไล่ตะเกียนเนียนๆดูครับเนี่ยนี่ เขาเบาซะด้วยนะ87 วัน นี่ครับข้าวไหลขึ้นมาดูเจอทับทิมครับ หมาอยู่ได้ไงเนี่ย ไปพี่ไป โอ้โหไหลดีจังเลยครับปล่อยน้องเขาไปแล้ว น้ำหนักดีนะด้วยฮะ เม็ดเล็กนิดเดียวแต่น้ำหนัก ใช้ได้ เดี๋ยวไปดูไหลโอ้โห ฮึมฮึมเป็นน้ำเลยอ่ะ ดูดินี่ นี่ครับยิ้มโผล่อีกแล้ว เต็มอีก6 ล้อเนี่ยอะไรละเกียนเนียนๆเลยเนี่ยเพื่อนผม18 ไร่ อยากให้ได้ดีๆกับทุกเจ้าเลยครับ แน่นจริง หวานหนาด้วย อะไรครับ เดี๋ยวเขาไปกลับลำก่อน โอ้เต็มแปะเต็มแปะ น้ำหนักดีจังเลย โอ้พี่ยิ้มก็เต็มเทขนุน ช่วยกันลากครับเดี๋ยวจะค่ำ อยู่อีกทั้งหมดอ่ะ4 อุ้ม เนี่ยยังเหลืออีกคนละอุ้มน่าจะหมดไหมเนี่ยไม่หมดคนละอุ้มอ่ะคนละอุ้มกว่าทั้งหมดเนี่ย
แล้วก็จะลุยคนเดียว
โอ้ เดี๋ยวก่อนเขาปลูกนี่ก่อน ราคาดีนะพี่ ราคาเท่าไหร่ 7,600โอ้พอได้ ราคาตันสุด ของที่นี่ครับ 7,600นี่พ่อเพื่อนผมฮะเขาไปขายข้าวให้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาบอก50
น้ำหนักดีด้วยนะดูเนี่ย
สายพันธุ์อะไรไม่รู้
ตุ๋ยเลยนะ
แค่80 กว่าวันเนี่ย
87 วัน
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไหวดีอ่ะ
นี่ครับดูดิ้งกันแล้วคลิปนี้ไร้สาระหน่อย ชิวๆบ้าง เปิดได้พี่เปิดเผื่อผมด้วย ชุ่มคอเปิดหมดเลย นู่นจะโผล่เกี่ยวอ่ะโอ้โหข้าวเขาดีจริงๆเม็ดมันเยอะเนาะพี่เนาะ หนา โบ๊ะ เอาเลยอยู่แล้วเอาอยู่แล้วพี่ ก็เขาปลูกที่กะมาอยู่ได้52ถังเพื่อนเอา50แม่เกินไป2ถังให้ปะ โอ้โห กะแม่นจริง นี่ครับของจ่าบอมอันนี้ก็เต็มเลยเนี่ย โอ้2อันเต็มอันนี้ก็อันนึงงั้นอันนี้อุ้มอันนู้นอุ้มโอ้ไร่ละเกียนเนี่ย18ไร่
กว่าก็มั้ง
จะกว่าหรือเปล่าเนาะ โคตรดีเลยครับ นี่ครับโผล่เลยครับ2กระทงอะ2กระทงน้อยโผล่อะ หวานเจี๊ยบ ยิงยกดำโชว์ดิ หวานจัด
หวานเจี๊ยบ
<laughs> เดี๋ยวจ่าบอมขับ2อุ้มพี่ยิ้มกี่อุ้ม
สอง
2 4พี่อะ3โอ้ นู่นอีก โคตรดีอะประมาณ9อุ้ม8อุ้มทั้งหมดอะ นับอุ้มที่8ด้วยที่ตะลือนะแล้วอุ้มที่9ก็ เนี่ยเดี๋ยวจ่าบอมจะไปเกี่ยวโอ้โคตรดีนะ โอ้ดีใจกับเพื่อนผมด้วย นี่เพื่อนใหม่ ชุดดำนะ
กระดานเลยครับไปใหญ่เลยครับเนี่ย
หวีเป๋นะ <laughs> เจ้าใจเกี่ยวข้าวทีก็สนุกกันทีนะ เอาเรื่องแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เกี่ยวเสร็จเดี๋ยวก็จะโทรสอบถามนะครับว่าได้กี่เกียนแต่ราคารู้แน่แล้วก็ top form ครับ top form ของที่นี่นะครับ 7,600 ใช้ได้ ต่อไปครับเทสเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปลุยต่อดูเนี่ยคู่นี้เนี่ยจ่าบอมก็จะเกี่ยวอีกคู่ยาวเมื่อกี้เขาเกี่ยวแค่อันนี้ไปนู้นเขาก็ได้เต็มอุ้มนะประมาณ2เกียนนี่เองโอ้โห ปวดแรก ไปครับ แต่เรือโผล่แล้วนะ ไอ้นี่อุ้มที่9แล้วใช่ไหมทีม9โอ้9อุ้มไม่หมดอ่ะ9อุ้ม9อุ้มเต็มโอ้ ดีจัด แต่เพื่อนผมว่าปุ๋ยบอกตกไร่ละลูกนะครับ18ไร่ก็18ลูก ฉีดยาไป6เที่ยวมั้งเขาว่า พักดินไว้2เดือน โอ้นะครับจ่าบอมจะโผล่อีกแล้วที่แรกเขาเกี่ยวอันนี้นะเขาแต่เขาข้ามไปอันนู้นนู่นน่ะ จะโผล่อีกแล้ว โผล่ปิมๆแล้ว
น่าจะเต็มมันโน้นเลย
อุ้มที่ 9 โอ้ยพี่ไม่หมดนักเต็มก่อน
โอ้เหลือเยอะ
เหลือเยอะดิจะโผล่แล้วเนี่ย
แล้วมันสั้นไม่ค่อยโต มันแคบตรงนี้มันแคบตรงนี้มันกว้างกว่านี่มันแคบตรงนี้แคบตรงนี้ มันสั้นกว่านี้อยู่มาก
เป็นเกาเป็นเกา
นานๆแล้วกินเบียร์ไม่ได้กินเบียร์แล้วปวดเลย ตอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันพักเนี่ยต้องไปกินยาเลยเดินไม่ได้
ขนาดเช้า
เราไม่ไหว
โน่นเบาหวานแล้วพี่ยิ้มอ่ะ
เการักตัวเองเหรอ
โอ้ปวดจัดเนาะไปไหนไม่ได้ผมก็ร้องไห้อ่ะ
โอ้
เดินไม่ได้อ่ะ เข้าห้องน้ำมันต้องคานไปเอาอ่ะ ปวดเลยโดนเลยไม่ได้นะปวดตึ๊บเลย
ทรมาน
โอ้ทรมาน
แต่ไม่กินไก่นะ
หมดนะ
หมดอันนั้นหมด
หมดมานี่เลย หมดเหลือไม่กี่ร้อยแล้ว
ฝนก็มาพอดี
น้องฝนมาแล้ว
<laughs> น้องฝนมาแล้ว นี่ชี้แหม แต่นี่จะมาเกี่ยวตรงนี้ซะก่อนแหม
จะหอบไปนู่นอีกอ่ะ
ล้อมศึกษา
หน้าไม่ได้อะ
นี่ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์นะเนี่ย ดีครับ ผมดีใจแทนเพื่อนผมมากเลย ยินดีกับเพื่อนมากๆเลยโอ้โหได้ดีขนาดนี้ของผมก็ได้ดีของเพื่อนก็ได้ดีสุดยอด เพื่อนบอกว่าเคยได้มากสุด19เกียร์18 ไร่แต่แพ้ครับวิธีนี้ก็ไม่แพ้แล้วกันในไฟนี้ อันนี้กระทงนี้ก็ร่วมเกียร์นั่นเนี่ยเห็นยังไงอันน้อยๆหนึ่ง เราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ปิดคลิปกัน ดีจริง ไม่ค่อยหนักเหรอ นี่ครับเสร็จพอดีก็ฝนมาพอดี จะบอมเก็บอุ้มนะครับคันนี้ก็เอาไปน่าจะ3อุ้มแหละเดี๋ยวยังไงขอโทษถามเพื่อนผมอีกทีว่าได้เท่าไหร่ ก็ตามความจริงนะครับไม่มีเมค จะได้รู้กันว่าได้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย ไป อุ้ยอ้อ หลุมด้วย บอมดับกินอะไรก่อน ข้าวดีเนาะต้นสั้นนิดเดียวแต่มาลวงดก
พ่อแทบแตก
<laughs> ท่อแทบแตก
เดินไหลเดินไหล
เสร็จพอดีเลยนะฝนตกทางนาผมนั่นน่ะ
มาแล้ว
ดูน่ะทางนาที่เราเกี่ยวมาน่ะ เนี่ยนะแล้วลือเป็นเกียนเลยเห็นไหมเห็นข้าวในตาแก้ววะตรงหลังพี่พงเห็นมองเห็นใกล้เคียงเรือนเกียนแล้วล่ะ อะไร เกินหนาเนี่ย เนาะ มัน9อุ้ม9อุ้มกว่านะอุ้มเนี่ยอุ้มที่9อุ้มกับอีกเกียร์นึง ยอดเลยวะ
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยนับเจอเลย
ไม่ได้นับไม่ได้ถามมาถามแต่ราคา 7,600 ดีสุด 7,600 ที่เนี่ยคิดดู ยับเลย กดยับเลย
ห่างกันแค่ไหน
น้อยก็เลี้ยงปลากินได้
ตูดสองชั้นเลยว่ะลุงกินน้ำอ่ะ
แต่วะ
ผมว่าเดี๋ยวตูด
โอ้โหลุงสองชั้นไป โอ้โห ไม่เหลือ ถึง20เกียนสมั้งเนี่ย เคียงสมั้ง แหมโอ้ยเอียงเอียงเอียง โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวให้คนขับกินแรงก่อน
ไม่เบอร์ได้ปะวะ
ไหนเอาพี่จะทำยังไงเอาถ่ายไปเอาฟิลมันได้แล้วเอา
อยากให้ลุงขึ้นขอขวด
ไหนพี่จะให้ลุงยังไงเอา จะถ่ายลุง
แม่
พี่จิ้มข้างหลังดิถ้าพี่จะให้โฟกัสข้างหลังอ่ะ พี่ จิ้มที่เอาพี่เอาตั้งที่ขวดเบียร์ดิ เอาขึ้นไปอีก แล้วพี่จะถ่ายลุงอ่ะพี่จิ้มบนฟ้าเลยเอานิ้วจิ้มไป มันโฟกัสไหมล่ะ
มันได้รุ่นนี้ไม่ได้
อ๋อ <laughs>
เอาแค่คอขวดแล้วกันนะ
เอาจัดไป โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกับช่องผมด้วยนะครับผมนะมันหมดงานแล้วไงตอนเย็นเราก็ชิลๆได้เล่นๆสนุกสนุกกับ เพื่อนๆพี่ๆคนร่วมงานของเราอะทำงานมาเหนื่อยก็มีอะไรที่แบบชิลบ้างนะครับ ก็ ผมเป็นแบบไหนก็แบบนั้นแหละ <laughs> เนี่ยแบบที่เห็นนะจริงๆผมชอบสนุกอะไรแบบนี้นะ คือชีวิตเราทำงานมาเยอะเราไม่อยากเครียดกับอะไรอะไรผ่อนคลายได้เราก็อยากผ่อนคลายนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนผมได้ราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมบอกนะเดี๋ยวบอกรายงานที่ชื่อคลิปนะครับเดี๋ยวโทรถามเขา แล้วก็พี่ยิ้มผมให้ตังแกไปใช้แล้วนะครับมาผมก็ให้ตลอดพี่เขาก็ไม่ค่อยมีแล้วก็พูดตรงๆงานก็ไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยก็ช่วยได้ก็ช่วยๆกันไป โอเคครับ จริงๆผมอยากให้มาผมโทรไปพี่มาหน่อยคนขับก็มีนะแต่คือ อยากให้เขามาสนุกกับเราอะเรานึกถึงตอนที่แบบ สมัยก่อนไปตกปลาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาว่างแล้วเราก็อยากให้มาอยู่กับเราอะมันสนุกดีไง ไปแล้วครับ